สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับ วันนี้เราก็มาดูน้องโพเงินกินอ้อยนะครับ สงสัยน่าจะอร่อยน่าดูเลยนะครับแม่ๆ ทั้งกินทั้งเล่นนะครับ สงสัยน้องน่าจะชอบอ้อยมากนะครับ ดูนะครับแม่ๆ โหน้องกินน่าจะอร่อยน่าดูนะครับ นี้เราก็ให้หัวสับปะรดกินก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยอ้อยนะครับ นี่นะครับ เด็กๆก็เอาอ้อยมาให้น้องนะครับ นี่ก็เป็นน้องแลบของเรานะครับ ครับ ขับกันเร็ว สงสัยน้องน่าจะกินอยู่นะครับ โอ้ก็ให้อินแล้วนะครับ แม่ๆ น้องน่าจะชอบอ้อยนะครับ นี่ก็เป็นสับปะรดของน้องพวงเงินนะครับ ก็เอามาเมื่อเช้านะครับ เยอะอยู่นะครับแม่ๆ ดูครับ อาหารเราก็เพียงพอสำหรับน้องอยู่นะครับ สงสัยน้องน่าจะอร่อยนะครับ เยอะแยะเลยครับ อาหารของเรา ขับกันเร็ว โอ้โห เสียงหวานเชียวนะครับ น้องโพเงิน นะครับ เสียงกัดนี่ดังโป๊ะเลยนะครับ กรอบมากนะครับ ดูครับ ฟังเสียงกัดครับ โอ้โห ท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์ให้ในช่องสีดอโพเงินด้วยนะครับ สวัสดีครับ